เมนูมะเขือยาวผัดไข่นะครับทำยังไงไม่ให้ดำแล้วก็น่ากินอย่างนี้เลยไปดูกัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปให้ท่วมๆเลยครับ เมื่อน้ำมันเดือดเราก็ใส่มะเขือยาวของเราลงไปทอดเลยครับ แล้วก็ไม่ต้องทอดนานมากนะครับ เมื่อได้ที่ปุ๊บก็ช้อนขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้เลยครับ ตั้งกระทะอีกทีนึงครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ ตามด้วยไข่ไก่อีกประมาณ 3 ฟองนะครับ ไข่ไก่ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักพักไว้ก่อนครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยอีกทีนึงครับ ใส่กระเทียมโขลกลงไปได้เลยนะครับ เชฟจะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายอีก 2 ช้อนชาครับ ผงปรุงรสอีก 1 ช้อนชาครับ ซอสหอยนางรมอีก 1 ช้อนโต๊ะครึ่งครับ ตามด้วยมะเขือยาวที่เราทอดไว้นะครับ ลงไปเลย แล้วก็ใบโหระพาเพิ่มความหอมครับ ใส่ไข่ไก่ที่เราทอดไว้ลงไปได้เลย เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ เอามาแนะนำกัน น่ากินมากๆครับ แล้วก็ไม่ยากเลยนะ ข้าวหมดหม้อตามเคยเลยครับ เมนู